สวัสดีคอบอลทุกท่านครับคลิปนี้พามาชม สิบ นักเตะค่าตัวแพงสุดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล มาเริ่มกันที่นักเตะค่าตัวแพงอันดับ สิบ ครับชูอัลเฟลิกซ์ตัวรุกในวัย ยี่สิบสี่ ปีทีมชาติโปรตุเกสนะครับย้ายขาดจากตราหมีแอตเลติโกมาดริดมาอยู่กับสิงห์บลูเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยราคา ห้าสิบสอง ล้านยูโรนะครับเซ็นสัญญากัน เจ็ด ปีหรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสามสิบเอ็ด เลยทีเดียวโดยหากเฟลิกซ์ย้ายทีมในอนาคตก็มีเงื่อนไขที่แอตมาดริดจะได้ส่วนแบ่งด้วยนะครับโดยเขาเคยเล่นแบบยืมตัวให้กับเชลซีมาแล้วในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม จากการลงเล่นไป ยี่สิบ นัดและทำได้ สี่ ประตูนะครับ อันดับ เก้า ครับไมเคิลโอลิเซ่ย้ายจากปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสทีมแกร่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปอยู่กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกของกุนซือคนใหม่อย่างแวงซองกองปานีนะครับด้วยราคา ห้าสิบสาม ล้านยูโรเซ็นสัญญากัน ห้า ปีครับหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า อันดับ แปด เตนกอฟไมเนอร์สครับย้ายจากอาตาลันตาไปอยู่กับทางด้านของเจ้ามาลายูเวนตุสนะครับด้วยราคา ห้าสิบสี่ ล้านยูโรเซ็นสัญญากัน ห้า ปีด้วยกันครับหรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเก้า และก็สำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาถือว่าเตินกอฟไมเนอร์สโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับอาตาลันตานะครับแล้วก็พาต้นสังกัดผงาดคว้าแชมป์ยุโรปถ้วยรองด้วยแหละครับลงเล่นไป ห้าสิบเอ็ด นัดและยิงไป สิบห้า ลูกจากทุกรายการนะครับ อันดับ เจ็ด ดานี่โอโมครับทีมชาติสเปนอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับย้ายจากแอร์แบร์เรซิกในบุนเดสลีกาเยอรมันมาอยู่กับบาร์เซโลนาในศึกลาลิกาสเปนค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านยูโรครับเซ็นสัญญากัน หก ปีนะครับหรือว่าจะถึงปี สองพันสามสิบ พร้อมกันนี้บาร์ซ่าตั้งค่าฉีกสัญญาของโอโมเอาไว้ที่ ห้าร้อย ล้านยูโรเลยนะครับหรือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ล้านบาทเลยทีเดียวโดยที่จริงแล้วโอโมก็เคยอยู่กับศูนย์ฝึกลามาเซียมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด ก่อนย้ายซบดินาโมซาเคร็บเมื่อปี สองพันสิบสี่ แหละครับ อันดับ หก ครับอามาดูโอนาน่ากองกลางในวัย ยี่สิบสอง ปีทีมชาติเบลเยียมครับย้ายจากทอฟฟี่สีน้ำเงินอัฟตันมาอยู่กับทีมคู่แข่งร่วมลีกอย่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับด้วยราคา ห้าสิบเก้า ล้านยูโรเซ็นสัญญากัน ห้า ปีครับหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ นะครับพร้อมกันนี้ก็จะมาช่วยแอสตันวิลล่าลงเล่นในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนี้ด้วยล่ะครับ อันดับ ห้า เป็นชูอัลเนเวสนะครับกองกลางดาวโรจน์ในวัย สิบเก้า ปีทีมชาติโปรตุเกสย้ายจากเบนฟิก้าทีมในลีกบ้านเกิดมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับด้วยราคา หกสิบ ล้านยูโรเซ็นสัญญากัน ห้า ปีครับหรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสามสิบ ซึ่งเนเวสเองก็ตกเป็นข่าวกับหลายทีมนะครับที่สนใจดึงตัวไปร่วมทัพทั้งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดราชาชุดขาวและอัลมาดริดแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เป็นแปเชที่ได้ตัวไปครองนะครับแม้ว่าช่วงแรกเบนฟิก้าจะตั้งราคาไว้สูงลิบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวแต่ว่าเปเชก็ดึงมาได้เพียงแค่ราคา หกสิบ ล้านยูโรเท่านั้นแหละครับ อันดับ สี่ เป็นเปโดรเนโตครับปีกตัวจี๊ดทีมชาติโปรตุเกสในวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายจากหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาซบกับสิงห์บลูเชลซีทีมคู่แข่งร่วมลีกนะครับด้วยราคาเท่ากันกับเนเวสเลยครับ หกสิบ ล้านยูโรแล้วก็เซ็นสัญญากับสิงห์บลูยอดทีมแห่งทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ถึง เจ็ด ปีนะครับหรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสามสิบเอ็ด เลยทีเดียว อันดับ สาม ครับเป็นเลนี่โยโรเซนเตอร์แบ็กตัวเจ็บในวัย สิบแปด ปีชาวฝรั่งเศสย้ายจากลิวทีมในลีกเอิงมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยราคา หกสิบสอง ล้านยูโรนะครับเซ็นสัญญากัน ห้า ปีด้วยกันหรือว่าจะถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเก้า พร้อมกับมีออปชั่นเซ็นเพิ่มได้อีก หนึ่ง ปีด้วยนะครับโดยก่อนจะซบแมนยูนั้นโยโรก็ได้รับความสนใจจากทั้งหงแดงลิเวอร์พูลแล้วก็ราชาชุดขาวและอัลมาดริดด้วยแหละครับ อันดับ สอง ครับโดมินิกโซลันกี้กองหน้าทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบหก ปีย้ายจากเดอะเชอรี่บอร์นมัธทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาร่วมทีมกับเดอะทองท็อตแนมฮอสเปอร์ทีมคู่แข่งร่วมลีกของบอร์นมัธเองนะครับด้วยราคา หกสิบห้า ล้านยูโรเซ็นสัญญากัน หก ปีครับหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี สองพันสามสิบ ทางนี้จากการที่บอร์นมัธขายโซลันกี้ให้กับท็อตแนมฮอสเปอร์นี่ถือเป็นค่าตัวที่แพงที่สุดที่บอร์นมัธเคยได้รับเลยนะครับและดีลนี้หงแดงลิเวอร์พูลก็ได้ส่วนแบ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรด้วยนะครับหลังจากที่บอร์นมัธเคยไปดึงเขามาจากลิเวอร์พูลนอกจากนี้เองโซลันกี้ก็เป็นนักเตะที่ overrate ด้วยนะครับหรือพูดง่ายๆก็คือมีมูลค่าการซื้อขายมากกว่ามูลค่าทางการตลาดนั่นเองแหละครับ ส่วนอันดับหนึ่งนั่นก็คือฮูเลียนอัลวาเลสนะครับกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาในวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายจากเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้โค้ชทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาอยู่กับตราหมีแอตเลติโกมาดริดทีมแกร่งจากศึกลาลิกาสเปนด้วยราคา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรครับเซ็นสัญญากัน หก ปีด้วยกันหรือว่าจนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนปี สองพันสามสิบ นะครับและจากการย้ายทีมครั้งนี้ของฮูเลียนอัลวาเลสทำให้เขาเป็นนักเตะค่าตัวสูงสุดที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เคยขายได้เลยแหละครับ และนี่คือ สิบ นักเตะค่าตัวแพงที่สุดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา คลิปหน้ารอชมนักเตะ สิบ ค่าตัวแพงเกินกว่ามูลค่าตลาด คอบอลท่านไหนอยากชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม